อาอิ๋ง Youtube สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาเอาหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ไผ่ตรงไผ่หวานค่ะ ปีนี้นะคะ ปีหกสี่หน้าฝนปีนี้หน่อไม้ก็เริ่มนะคะ แต่ละ แต่ละสายพันธุ์ค่ะ หน่อไม้หลากหลายชนิดนะคะ เริ่มออกหน่อนะคะ ทีนี้เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงนะคะ ออกหน่อแล้ว แต่ว่าปีนี้ไม่ไม่หน่อใหญ่นะคะ เพราะว่า ที่จริงแล้วต้องเอาแกบนะคะ แกบมาถมรอบๆโคน ของกอไผ่นะคะ เขาจะได้แตกหน่อใหญ่แล้วก็อวบแล้วก็สวยนะคะ แต่บังเอิญก็ แกบก็อยู่ใกล้อยู่ค่ะ แต่ไม่มีเวลาเนี่ยปกตินะคะเนี่ยเห็นไหมถ้าเราเอาแกบนะคะ มาปกคลุมตรงนี้เขาจะเกิดหน่อ ปีที่แล้วเยอะมาก เพราะว่าเหมือนกับมันเขาจะเรียกว่าขึ้นโคนนะคะ ขึ้นโคนเรื่อยๆนะคะ การที่หน่อไม้เนี่ยตรงนี้ปีที่แล้วมีแต่หน่อใหญ่ๆ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ เนี่ยสองหน่อสามหน่อเยอะมากนะคะ เยอะจริงๆค่ะ ปีที่แล้วเนี่ย แต่ปีนี้เพิ่งจะออก หน่อนะคะเนี่ย แหมพอดีพ่อบ้านไปเก็บเห็ดมานะคะ ก็เลยจะมาเอาหน่อไม้ จะทำจะทำตำแจ่วเห็ด ใส่พริกเยอะๆนะคะ ก็เลยจะเอาหน่อไม้ไป จิ้มเป็นเป็นผักนะคะ มีหน่อนี้หน่อใหญ่หน่อนี้คงจะเอาได้นะคะ ปีที่แล้วนะคะนี่ต้องให้ต้องให้หน่อไม้หน่อแบบนี้ค่ะ ให้เขาหน่อใหญ่ก่อนนะคะ ให้เขาเป็นลำเป็นลำเราถึงจะมา อ่าสับเอาไปเป็นต้นกล้า อ่าเป็นหน่อเป็นหน่อขยายพันธุ์ได้นะคะ อย่างสมมุติอ่าปีที่แล้วนี่ค่ะ ปีที่แล้วหน่อนี้นะคะเนี่ย เป็นเป็นหน่อของปีที่แล้วที่ที่เป็นหน่อไม้อย่างนี้แหละ แล้วก็อาหญิงไม่ได้เอาไปกินนะคะ ก็เขาก็จะเกิดอ่า เป็นเป็นเป็นหน่อขึ้นมาเนี่ย คงต้องอีกระยะหนึ่งตรงต้องช่วงที่เรากินหน่อไม้หมดก่อน แล้วก็ อ่าเราเราถึงจะขุดได้นะคะ ปีมาค่ำหน่อยค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านเก็บเห็ดมา เนี่ยมันมันมันคล้ายขึ้นโคนนะคะ มันก็เท่ากับว่าต้นไผ่ของเรามันก็แก่ตัว แก่ตัวไปนะคะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยมันก็เลยทำให้ไผ่ของเรานี้ไม่สวย เพราะเราไม่ได้ดูแลนะคะ เราปลูกไว้กินค่ะ กะว่าปลูกไว้กินเป็นตามธรรมชาติ ก็เลยต้อง ได้หน่อไม่สวยแบบนี้นะคะ ปีที่แล้วหน่อนี้ก็ใช่ค่ะ นี่ ต้องเราต้องมาขุดเอาอย่างนี้นะคะ มันถึงจะได้ไปเป็นหน่อปลูกหน่อใหญ่มาก อาอิ๋งขุดไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเป็นไม่ไม่อยากจะทำงานหนักเยอะ เพราะว่าอิ๋งรถล้มหลังหักนะคะ ก็เลยจะมาขุดหน่อใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ อ่าที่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 อยากได้หน่อไผ่ไปปลูกนะคะ ก็คงต้องได้ให้ไปหาซื้อตามที่อ่าขายต้นกล้าพันไม้ต่างๆเนาะนะคะ อาหญิงก็ขอโทษด้วยค่ะ ฝากในคลิปนี้ด้วยนะคะ ที่ ไม่สามารถเอาหน่อไผ่ให้ส่งให้ได้นะคะ เพราะว่านี่ยังเอาไม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้หญิงก็จะมาสับเอา หน่อไม้ไปจิ้มน้ำพริกนะคะ ไปทำกับข้าวค่ะ โอ้ หน่อใหญ่มาก อึ๊บ <coughs> ได้แล้วค่ะ หน่อใหญ่มาก จะเอาอีกเอาสักสองหน่อค่ะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะกำลังเกิดใหม่ อันนี้ก็กำลังเกิดใหม่นะคะ อันนี้ก็ใช่เป็นหน่อยาว ต้อง ได้แล้วค่ะ โอ้สองหน่อใหญ่ๆเลยวันนี้ค่ะ ค่ะ คลิปนี้หญิงก็ลาไปก่อนนะคะ พาท่านผู้ชมมาเอาหน่อไม้ด้วยกันค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ได้หน่อไม้หน่อใหญ่ๆมาแล้วนะคะ ก็จะมา ปอกปอกเปลือกหน่อไม้ออกแล้วก็จะมานึ่งนะคะ เพราะว่าหญิงจะชอบในการนึ่งค่ะ เพราะว่ารสชาติเขาจะแบบ แบบอ่อนยอดมันจะดูอ่อนๆนุ่มๆนิ่มๆนะคะ เอามาแกงก็ได้ ผัดก็ได้ไอ ทำทำทุกอย่างที่เรา ที่เราอ่าชอบ ชอบทานนะคะ ชอบ ทำเมนูได้หลายอย่างนะคะ กินไม่ทันก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ อันนี้ก็คือจะมาเตรียมไว้นะคะ พรุ่งนี้ก็กะว่าจะเอาไปทำ ไปทำจิ้ม ไปเป็นผัก นะคะที่วัดค่ะ